เอาเลยนะครับผมก็สวัสดีคนใช้ออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้ด้วยนะครับกลับมาการจัด tier list ดราก้อนบอลประจำอัปเดตใหม่กันแล้วนะ หลังจากคราวก่อนนะฮะเราจัดไว้เมื่อประมาณอ่ะสองสามอาทิตย์มั้งนะตัวเจ้าเบจิโต้นะครับโกจิต้าตอนนี้มันมาเพิ่มอีกสองตัวแล้วนะครับแล้วก็มีตัวละครที่เซงไคเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะมาโดยทำการจัดแบบเดิมเลยนะฮะโดยผมจะมี C tier นะครับถึง Z tier เนาะแล้วก็ Meta ไปเลยนะแล้วก็มี Support นั่นเองนะครับ support เนี่ยขอแยกไว้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อทีมนั่นเองล่าสุดตอนนี้ตัวละครอยู่ที่บีรุสนะครับแล้วก็โกฮังนั่นเองเนาะก็เป็นสี่ตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับเหมือนเดิมนะฮะผมจะจัดแบบว่าถ้าอะไรที่เคยกล่าวไปแล้วในครั้งก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กล่าวมากนะเนาะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มจากปึ๊บปึ๊บไปเลยนะครับอันนี้ผมจะแปะแบบรวดเร็วเลยนะอาจจะไม่ต้องให้เหตุผลมากนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆเนาะ C tier เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับ B tier damage เบา A tier เนี่ย damage ปานกลางแต่ว่าบางนั่นเองนะครับ S tier เนี่ยแรงนะแต่ว่าอาจจะมีความยืดหยุ่นน้อย Z tier ทั้งแรงทั้งยืดหยุ่นนะครับ Meta คือโอ้พระเจ้ามีทุกอย่างเลยนั่นเองนะนี่นะครับผมก็จะใส่ใส่ยัดๆไปเลยนะครับ <laughs> อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเร็วไปไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปให้ฟังแล้วกันอ่ะตัวสำคัญสำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเดี๋ยวเพราะตัวที่มันไม่มีประโยชน์เงี้ยผมจะทิ้งเลยนะครับมาที่โงกุลตัวแรกนะฮะโงกุลตัวนี้นะครับตัวที่เซงไคเข้ามานะเป็นตัว support ซุนแฟนครับสำหรับคนเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยเนาะเป็นตัวงบประหยัดแล้วก็ว่าได้เนาะเพราะว่าหาง่ายนะครับเป็น sparking ธรรมดา support ทีมได้ very good เลยนะครับอ่ะทางนี้ทิ้งไปเลยเบจิโต้นะครับผมจะให้อยู่ที่ S tier นะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการ์ดแพลตินัมของพี่เขามาแล้วนะครับซึ่งการ์ดมันต้องไม่เรียกว่าการ์ด unique นี่อ่าการ์ด unique เนี่ยโหดมากๆเลยนะเพิ่ม damage การ cover change นะครับเพิ่มคีเพิ่มอะไรเนี่ยดีมากๆเลยถือว่า S tier เนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับ Meta ทิ้งไปนะครับเซล S tier ไปนะฮะ ยู ไอ S tier นะครับโบรี่เนี่ยผมจะแปะไว้นี่นะฮะ Z tier นะครับแต่ว่าหยิบลงมาแล้วนึงนี่นะครับโบลี่เนี่ยตั้งแต่เซงไคมาเนี่ยความสามารถนะครับเรียกได้ว่าเข้าขั้นโกงเลยนะต่อยไม่กี่ใบเนี่ยตายแบบว่า easy เลยนะครับเรียกว่าแรงจริงๆโบลี่ตัวนี้ใครที่มีอย่าลืมไปเซงไคนำไปเล่นกันด้วยนะครับเก่งมากๆเลยถัดมานะครับโกจิต้าเนาะโกจิต้าก็ยังคงตกกระป๋องอยู่นะครับไม่มีอะไรดีเลยตอนนี้โกฮังเดะไอ้นวลนะครับ B ไปอันนี้เนี่ยปัจจุบันที่ผมจัดนะครับวันที่หกเนาะไม่ใช่ดิวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกนะครับบูยังไม่ได้เซ็งใครเข้ามาแต่ว่ามีประกาศแล้วนะครับต้องรอมันประกาศแบบว่ารายละเอียดเต็มๆก่อนเนาะอ่าโรเซนะครับ B ไปตัวนี้ B ไปนะครับโกจิต้านะฮะให้ Z เหมือนเดิมนะครับตัวขั้นตึงซามัสเนี่ยผมสามารถให้ Z ได้เลยนะฮะ patch นี้เซ็งไคมาแล้วเหมือนโบลี่เลยนะครับพี่แกเนี่ยสองตัวนี้นี่เก่งมากๆนะครับอย่าลืมทำการเฉพาะตัวให้มันด้วยนะซามัสนะครับมีล้างสีเนาะการ cover change นะครับอ่าแล้วก็ล็อกตัวแล้วก็ยังมีแบบไอ้นี่นูริแฟนเอ้ยอะไรนูริฟายดูแลนนะครับสามารถตีผู้เล่นตายทันทีเลยนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับกด main แล้ว rising หรือว่าต่อยซ้ำให้ตายได้เรื่อยๆเลยนั่นเอง ถัดมานะครับเจ้าโกฮังเนาะโกฮังตัวตายเกิดเนี่ยยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับทิ้งไว้นี่ฟรีเซอร์ทิ้งไว้นี่นะครับเบต้าทิ้งไว้นี่นะครับเบต้าแดงทิ้งไว้นี่อ่ะ ตัวนี้ครับโกฮังตัวนี้ผมให้เป็น support นะฮะ คือความสามารถเนี่ยคล้ายๆกับโงกุลตัวซ้ายมือเลยนะครับเป็นตัว sup เพื่อนนะแล้วก็มี damage แล้วอีกอย่างเนี่ยคือมันสามารถตายเกิดได้นะครับเอามารับ Rising ให้ทีมซุนแปมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะเซลม่วงนะครับทิ้งนะ อ่ะโงกุลเบบูเก่านะครับทิ้งไปทั้งนะครับให้ rank A พอนะฮะทั้งนี่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนาะ โกจิต้านะครับให้ B นะครับบาดักให้ A นะครับอันนี้ผมก็ให้ประมาณสัก B แล้วกันเนาะไม่ค่อยมีอะไรดีฟรีเซอร์เหมือนเดิมนะฮะยังเป็น support ของ Lineage of Evil นั่นเองนะครับเป็นตัวที่ไว้ช่วยเหลือเพื่อนในทีมนั่นเองนะจีเรนนะครับผมให้เป็น Z เนาะจีเรนเนี่ยยังมีทั้งความถึกนะครับ damage ความแรงเนี่ยอะไรเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วยังมีการ์ดเฉพาะตัวด้วยนะถือว่าใน patch นี้เนี่ยผมถามว่าเล่นได้ไหมประมาณนึงแล้วกันนะใช้คำว่าประมาณหนึ่งเพราะว่าสียังเป็นสีม่วงด้วยนะครับมิรุโซนีนะฮะเอาไป B พออัลต้า B พอนะครับวิส B พอเนาะตัวมีมีมเนี่ย ยัดยัดไปเลยนะครับไป ยู ไอ เนี่ย เอ็ม ยู ไอ สิผมให้ไว้ A กันนะครับขั้นสามนะ A เหมือนกันนะคาบิออนนะครับทิ้งไปอัลตร้าทิ้งไป อ่ะอันนี้ทิ้งไปนะครับทิ้งไปเพลินๆนะครับ แอล เอฟ Trunk เนาะเอาไป A พอนะครับ คูเลอร์ฮะเอาไป A พอนะครับ โบลี่นะครับเอาไป A นะเพราะว่าโบลี่เนี่ยเอาจริงนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับสามอัลต้าเนี่ยนะ ซึ่งเป็นสามอัลต้าที่ตัวละครนี้นะครับอัลต้าตัวอยู่ไหนวะตรงนั้นนี่ ผมว่าโบลี่เนี่ยแม่งมีประโยชน์กว่าไอ้สามตัวนี้นะเพราะว่ามัน support ทีมได้นะครับมันคอยขัดตัด damage แล้วก็ cover change ได้ครบเลยนะโบลี่ถือว่าแจ่มประมาณหนึ่งเลยนะครับทั้งบีสเอาไป A นะครับไปน้องปังสีแดงนะครับตัวนี้ เอาไปเป็น support เนาะเพราะว่าทีมมูวี่เนี่ยคนเล่นน้องปังเยอะและหาดาวง่ายมากๆนะครับเจ็ดดาวแดง easy เลยอ่ะ แล้วก็ตัวพี่แกเนี่ยถึกมากๆนะครับมีล้างสี่เนาะตัดคีย์ฝั่งตรงข้ามนะครับจบ combo ไวๆเลย มานะครับฟิกาโร่สีเขียวนะนี่ไปเลยนะครับ โงกุลตัวนี้นะผมให้ไว้ S แล้วกันนะครับตัวนี้ขั้นสี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคในมุมมองผมนะ damage ก็ยังแรงอยู่ด้วย อ่ะอันนี้เป็นให้ไว้ A นะครับตอนนี้ถือว่าถึกพอสมควรนะ Android สิบเจ็ดนะครับ ครั้งอ่ะทั้งเบให้ไว้ A เหมือนกันนะครับซามัสนะครับให้ไว้เป็น support type ของก็อตคีนะเพราะว่าเหมือนปังเลยนะครับแต่ว่าตัดคีทีนึงประมาณห้าสิบมันเองนะเยอะกว่าน้องปังนะครับแต่ว่าตัดได้แค่ทีเดียวเท่านั้นเองโกจิต้าบลูนะครับผมให้ไว้ S แล้วกันนะถ้าเกิดว่าเทียบกับโบลี่เนี่ยโกจิต้าผมว่ายังพอพอเล่นได้จริงๆใน patch นี้นะยังพอไหวนะครับถือว่าไม่ห่วยมากไม่ห่วยมากปัจจุบันเนี่ยแน่นประมาณนึงครับแต่ว่าตัวมันบางเท่านั้นเอง Android สิบเจ็ด นะครับแน่นอนนะฮะ Support Type อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Everything แล้วนะฮะตัวไหนควรมี Support Type พี่เขาเนี่ยแหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับพิตูนะครับผมให้ไว้ A พอนะเพราะว่าบางเจี๊ยบเลยนะฮะ ยู ไอ นะครับผมจะให้ไว้ S นะตัวนี้ถือว่าบางในร่างแรกแต่ว่า damage ร่างสองนี่แรงแบบโอ้ว้าวเลยนะฮะ อ่ะต่อไปผู้เดาเต่านะครับ เอาไป B พอนะฮะ โรเซ่นะครับผมให้ S เหมือนกันเนาะ โรเซ่ผมว่าตึงประมาณนึง damage ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือไม่มีการ cover change นั่นแหละ และพอกดการ์ดเขียวมาแม่งเหลือแค่แค่สองใบจะมีแค่การ์ดหมัดกับการ์ดฟ้านะครับ คนมันเดาทางกันได้เนาะ ถัดมาเป็นเซลลนะครับ เซลลให้ไว้ B เนาะ ทางให้ไว้ B นะครับ บูโบมีการ์ดแล้วผมก็ยังคงให้ไว้ A นะพอนะฮะ อัลตร้าบูนะครับให้ไว้ A พอ โกฟีสนะครับผมให้ไว้ patch นี้เนี่ยค่อนข้างตัดสินใจยากนะว่าจะให้ A หรือ S นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบจากตัวเนี่ยผมว่า ยู เอส น่าจะอยู่ไหวอยู่นะ น่าจะพอได้นะครับ จีเลนนะฮะผมให้ไว้ S เลยนะครับ ของ Universe Red เนี่ยจีเลนค่อนข้างตึงมากๆเลยนะ น้องเคเวียนะฮะ A ไปนะครับ อ่านี้จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรคาเซอร์อะไรคาคาซาเอ้ยเนี่ยคาเซรอลเออแม่งลิ้นพันเลยเนี่ยพิกโกโลตัวนี้นะครับอ่าตายเกิดนะ ผมก็ให้เหมือนกับไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับโกฮังตัวนี้เนาะมัน feel ซุนแฟม แต่ว่าพิกโกโลเนี่ยมันเป็นของมูวี่นั่นเองเนาะแล้วก็ Regeneration นะครับตายเกิดได้แถม damage ดีนะครับ heal เพื่อนได้ด้วยนะฮะแถมตีร่างสองเนี่ยไพ่ตกแล้วก็บอลตกล็อก main โอ้ easy เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างหวานจิบมากทางแดงแว่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว support type เนาะไม่ค่อยมีอะไรเด่นนะครับแกมมานะครับ A กับ S เนี่ยได้ประมาณนี้นะแกมมาหรือส่วนตัวผมให้ไว้สัก S ก็ได้นะครับแกมมายังพอโอเคเนาะถ้าใน patch นี้นะครับทีมมูวี่ค่อนข้างบูมไงช่วงนี้ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอไหวแหละแต่ว่าต้องหลบเป็นเก่งเลยนะอ่ามาเจนต้านะครับ B tier อัลต้าเบจิโต้นะครับเป็น Z tier เนาะผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ย อ่าตัวเคาน์เตอร์เบจิโต้เนี่ยเยอะมากๆนะครับแบบเยอะเลยอ่ะอย่าใช้แบบว่าเบจิโต้แทบจะโจมตีฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะครับพูดจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันมีแต่หมัดในมือเนี่ยเรียกว่าลำบากเหมือนกันนะครับใน patch นี้มันไม่สามารถซอยแบบซอยรัวได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามันเจอ ยู ไอ มันเจอโกฮังอะไรอย่างเงี้ยต่อยไปแป๊บไพ่ก็ตกแล้วนะครับถือว่าอืมมันก็ไม่ได้เข้าขั้น meta มากในมุมมองผมนะผมก็ไม่ได้หยิบมาเล่นบ่อยแล้วนะครับเซลล์สีม่วงนะครับผมยังคงให้เป็น Z นะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับเพราะว่าอ่ามันต่อ combo ได้ยาวเนาะแล้วก็ drop ไพ่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ยังมีแบบเรียกว่าตายไปเนี่ยยังแบบอ่าทิ้ง damage เอาไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับสร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะโกฮังสีเขียวตัวนี้นะครับไม่ใช่ ยู แอล เนาะเป็น Sparking ธรรมดา Support Type นะให้ไว้ B นะครับอ่าในส่วนของเจ้ากีนิวนะครับแก๊งกีนิวเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ยถ้าเกิดเล่นด้วยกันเนี่ยผมจะให้ไว้ A เนาะเพราะว่าสามตัวนี้เล่นด้วยกันเนี่ยถือว่าค่อนข้าง work เลยนะครับโงกุลอ่าเจ้า Legendary ตัวใหม่เนี่ยผมจะให้ไว้สัก S นะครับแต่ว่าแปะ Z ให้มันชัดๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าพี่แกมีการ์ดมีอะไรผมถือว่าโอเคมากๆนะข้างแรงเลยนะครับโงกุลเด็กนะครับตัวนี้ผมก็จะให้ไว้ S เหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างมองว่าโอเคนะไม่ได้แบบอากากจนเกินไปนะครับ damage อะไรก็ดีนะตัดดราก้อนบอลก็เดือดนะครับแถมมี endurance ให้ด้วยเนาะผู้เท่าเต่าคลื่นเต่านะฮะ original นะครับจากที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ B พอไม่มีอะไรเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น B tier B tier ไปนะครับโงกุลแชมเปี้ยนที่จริงมันควรจะอยู่สูงกว่านี้นะแต่ว่า patch นี้มันก็ได้แค่นี้นะฮะในส่วนของเจ้าจาเนมบ้านะครับผมว่ามันตายง่ายไปหน่อยเนาะแต่ว่า damage อะไรเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับตัด combo สตูก็ถือว่าแจ่มเลยเนาะก็ให้ไว้ไอ้เจ้า Z tier แล้วกันนะครับยังไม่ถึงขั้น meta หรอกนะ โกจิต้านะครับโกจิต้าตัวนี้นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโกจิต้าเนี่ยมันค่อนข้างเด่นในทีม movie มากๆนะครับ มันจะแตกต่างกับพิกโกโลนิดหน่อยเหมือนกันนะไอตัวนี้นะครับร่างแรกเนี่ยมัน support เพื่อนแต่ว่าร่างสองเนี่ยทำ damage ได้หนักกว่าพิกโกโลนั่นเองนะ มาต่อให้ตัวถัดมานะครับอ่าเป็นป๋าบูเนาะโกกุนบู vegeta บูนะครับอีโวเนาะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ Z tier ได้นะครับ ใน patch นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคนะผมว่านะครับตัวมัน reverse สีได้ใช่ไหม มันค่อนข้างจะแจ่มนะแล้วก็ combo ยาวนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องพึ่งฝีมือหน่อยนะครับคือมันต่อ combo ได้เยอะแหละแต่ว่าต้องพึ่งฝีมือนิดนึงนะครับตัวนี้ถัดมานะครับ Golden Freezer นะ Golden Freezer ที่เป็น Sparking ธรรมดานะครับเอาไป A tier พอนะผมว่ามันก็ไม่ได้แจ่มว้าวอะไรนะครับ ถัดมาในส่วนของฮังบีสเนาะก็โดยส่วนตัวนะผมพูดจากใจนะครับผมรู้สึกว่าฮังบีสเนี่ยแม่งกลับมา run วงการได้อยู่นะครับแบบผมคิดว่าผมจะให้มัน meta ใน patch นี้นะเพราะว่าฮังบีสเนี่ยตั้งแต่มันมีทีมมูวี่กับซุนแฟมมันเนี่ยโอ้โหมันกลับมาโด่งเด่นดังเลยนะฮะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวมันไม่ได้กากอย่างใดนะครับมันไม่เคยกากเลยใช้คำนี้นะมันอยู่มาตลอดนะครับแต่ว่าพอมีมูวี่มาเนี่ยมาซับมันเนี่ยอ่ามีซุนแฟมมาซับมันแน่นๆเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเก่งแบบเก่งขึ้นมหาศาลตัวแม่งตัดปั๊บเดือดมากเลยนะทีนี้ แบบโดน Rising ทีแม่งเชนให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนรับ Rising สบายๆเลยนะครับเบโต้ผมนี่คือไร้ประโยชน์ทันทีเลยนะถัดมานะครับน้องโกเทนอ้วนนะเนาะนี่นะฮะผมก็จะไว้ A แล้วกันนะครับ โกดักนะฮะโกดักผมว่าจะให้ไว้ Z tier นะยังไม่ถึงกับ meta ในมุมมองผมนะครับแต่ผมว่ามันมันก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะครับผมว่ามันเก่งแต่ว่าผมก็ยังให้ไว้ Z tier เนาะ บีดเนี่ยถือว่าเป็น meta ตัวแรกที่ผมมองในปัจจุบันเลยนะเพราะว่ามันหาได้แล้วไงผมว่าโอเคเลยนะครับตอนนี้อ่ะ ยู แอล ยู ไอ นะครับแน่นอนนะครับ on the top นะฮะ ซุนแฟมนี่ครับผมเนี่ยซุนแฟมแบบตึงๆเลยนะครับแม่งเข้มทั้งอำเภอเลยนะพวกนี้โงกุลนะฮะ Legendary นะครับเป็น จี ที เด็กบอลเยนกินะครับผมก็จะให้ไว้ Z tier นะเป็นตัวละครที่เอาไว้เป็น support เพื่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัว support ทีมที่ดีมากๆนะคล้ายๆกับเจ้า Android สิบเจ็ด นะครับคล้ายๆคลึงกันเลยแต่ว่าพี่แกเนี่ยมันมีข้อเสียเยอะกว่า Android นี่ครับแต่ว่ามันเอาไว้ใช้กับซุนแฟมไงไอเนี่ยเอาไว้ใช้กับ Universe นั่นเองนะฮะน้องปังนะครับ Sparking ธรรมดานะเอาไป A พอนะครับ Android Super สิบเจ็ด นะผมว่ามันยังก็ยัง run วงการได้นะครับผมไม่กล้าให้มันกลับลงไป Z tier นะผมพูดจากใจนะครับคือถ้าเกิดว่าผมมันเอาไป Z tier เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะยิงผมตายแบบตายแล้วตายอีกนะครับผมโดนมันยิงมาเนี่ยก็ยังคงตายแล้วตายอีกอยู่นะครับคือ damage แม่งแรงนะครับไพ่แม่งมะเร็งนะครับตีทั้งวันทั้งคืนนะฮะชื่นชมไม่สมฤทัยตัวนี้น้องบูล่านะครับตัว support ประจำ จี ที ที่ very good very good มากๆเลยนะครับตัวนี้ถือว่าตัดคีเหมือนกับซามัสเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าแค่ไปอยู่ทีม จี ที เท่านั้นเองนะซูเปอร์เบจิด้านะครับตัวนี้นะฮะมีคนถามว่าเก่งไหมผมจะให้ไป S tier แล้วกันนะรอการ์ดประจำตัวมาแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้เจ้ายูนิเกตแม่งเนี่ยกว่าจะเต็มมันใช้เวลานานนานนะครับแม่งเอ้ยเสียเวลามาก Android นะครับตัวนี้นะผมก็จะให้ไว้ A tier นะครับถือว่าไม่ได้ว้าวซ่าอะไรมากนะโกฮังนะฮะ Ultra นะครับสองนะฮะแน่นอนนะครับ ต้องเป็นเอาไอ้เจ้า meta tier แล้วนะครับ แม่งตึงมาก ปัจจุบันก็ยังคงตึงนะฮะ ใครยังไม่ได้สุ่มเก็บไว้แนะนำว่าให้หาแม่งไว้นะครับ ตัวมันสุดยอดจริงเบบี้นะครับ เบบี้ตัวนี้ผมจะให้ไว้ Z tier เหมือนกันนะ เพราะว่าในทีม จี ที เนี่ยเบบี้ตัวนี้ถือว่า โอ้ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะครับ ใช้ได้เลย ถือว่าปั่นป่วนด้วยซ้ำไปเนาะ การทำ combo มันถือว่า เอ้ย แรงพอใช้ได้นะครับ แล้วก็การ์ดฟ้ามันเนาะ อ่ะ การยิงจังหวะสับไพ่เนี่ย แล้วก็ลบเกรดหลบฝั่งตรงข้ามนะ บังคับเปลี่ยนตัว ถามว่าแก้ทางง่ายไหม ผมว่าแก้ทางง่าย แต่ผมว่ามันอยู่ Z tier เนี่ยมันอยู่ได้นะครับ ถัดมานะครับน้องทังเนาะ น้องทังผมให้ไว้ A พอนะครับ Ultra Golden Freezer นะครับ ผมจะให้ไว้แน่นอนนะฮะ meta แน่นอนครับ on the top มากๆตัวละครนี้ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แนะนำว่าไปสุ่มได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะฮะ ตรงนี้ในเบบี้ผมแอบขัดใจนิดนึงนะ ผมอาจจะให้ไว้ S บวกก็ได้นะ มันจะอยู่ประมาณ Z กับ S นะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันอยู่ Z เนี่ยน่าจะอยู่รอดได้นะครับ มันค่อนข้างเก่งพอสมควรในตัวมันอะ งกบุญนะฮะ อ่า ตู้ตัวฟรีนะครับ อันนี้เรียกว่าตัวฟรีได้ไหม เรียกว่าตู้ ตู้ตัวเกลือแล้วกันนะฮะ ตู้นี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เอาไป A เลยนะ ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าสองคนนี้คือเป็น sparking ที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะ อ่า ส่วนถัดมานะครับ นับป่าเนาะ นับป่าเนี่ยผมว่าผมให้ไว้ Z แล้วกันนะครับ คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคเลย คล้ายๆกับพิกโกโลนะครับ แค่ว่าอยู่ทีมไซย่าเท่านั้นเองนะรอบนี้ คือด้วยความที่ว่ามันเนี่ย ร่างแรกเนี่ย มันสีตัวละครเป็นสีม่วงนะครับ ร่างแรกเนี่ยถึงพอสมควรเนาะ แล้วก็มีการ cover change ที่หลากหลายดีนะครับ แบบใช้เวลาได้ง่ายอะไรเงี้ย อ่ะ ผมว่า manage ง่ายนะครับ แถมรับ Rising แล้วกลายเบต้าที่ damage แรงมากๆ combo ยาวอีกนะครับ ถือว่าสะดวกผมมากตัวละครนี้ ตัวละครถัดมานะครับ อย่าง Super Vegito แอล เอฟ นั่นเองนะฮะ ตัวละครนี้คือ meta แน่นอนนะครับ มันเก่งมากๆเลยนะ ด้วยความที่ว่ามันมีความสามารถใหม่พิเศษอันเดียวในเกมนะครับ คือชนะ Rising on the Win เลยนะครับ อันนี้แจ่มมากๆนะ แต่ผมว่าหลังๆในคนเริ่มแก้ทางกันได้แล้วนะครับ หาตัวที่ยกเลิก buff มาก่อนนะ อ่ะ สมมติได้ง่ายนะครับ ฮังบีดผมเนี่ย อ่ะ สมมติเบโต้นะฮะ มาผมจะ Rising นะครับ จะชนปุ๊บ อ่า ฮังบีดอยู่ในสนามนะครับ จังหวะนั้นเองนะครับ เปลี่ยนโกฮังนะครับ เป็นอัลต้าลงมา change ครับ พื้บรับต่อหน้านะฮะ ต่อให้เขากดการ์ดชนะหรือแพ้เราไม่มีผลใช่ไหมนะ เพราะว่าเราเนี่ย win อยู่แล้วนะครับ พอเรา win ปุ๊บเนี่ย เราโดนยกเลิก buff ไปแล้วนะ Nullify Endurance เราหลุดนะครับ เท่ากับว่าจะชนฮังเจ้าอัลต้าสองไม่ตายนั่นเองนะ ผมว่ามันเริ่มแก้ทางง่าย คนเริ่มรู้เหลี่ยมมันเยอะไปแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าต่อให้ win Rising แต่ kill ไม่ได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับทีมฝั่งตรงข้ามนะว่าเขามียกเลิก buff เราไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม่งเล่นซุนแฟมกันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยนะครับ ก็ผมก็ยังให้ meta อยู่เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอซุนแฟมผู้ตาเสมอไปนั่นเองนะครับ ถัดมานี่ครับไคโอชินนะฮะ รอบก่อนผมรู้สึกว่าจะให้วันไวเอสแต่ว่าตอนนี้ผมได้ลองเล่นแล้วนะ ผมจะให้เอาไว้ support เลยกันนะครับ เป็นตัวละครที่ปั่นป่วนมากนะ เมื่อมันกดตีมาแล้วไม่มีไพ่ตีมันกลับเลยนะครับ ถือว่าเสียเวลาและเสียจังหวะของเรามากๆเลยนะ โกจิต้าบูนะครับ หลังจากผมลองเล่นมา ผมก็ยังคิดว่ามันก็ยังเหมาะสมกับอ่า rank meta อยู่ดีนะครับ เพราะว่า combo มันเนี่ยเล่นง่ายนะครับ แถมปัจจุบันเนี่ยตัวเคาน์เตอร์มันเยอะนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถตัดพวกเรื่องเคาน์เตอร์ออกไปได้นะครับ แถมเล่นสะดวกด้วยเนาะ ถึงร่างแรกมันเนี่ยจะเก่งกว่าร่างสองในมุมมองของผมก็ตามนะครับ มันต่อ combo ง่าย cover change ง่าย การ์ดไพ่ไวนะครับ แต่พอร่างสองเนี่ยก็เหมือนเอาไว้ปิด job มันเองเนาะ ถ้าแนะนำเนี่ยแปลงร่างช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบมากเนาะ เอาไว้ใกล้แพ้แล้วค่อยแปลงก็ได้นะครับ หรือว่ารำคาญฝั่งตรงข้ามมากๆเนี่ยมันเคาน์เตอร์เยอะเนี่ยก็ค่อยแปลงนะครับ โบรี่ตัวนี้นะครับผมคิดว่า S เนี่ยน่าจะพอให้พี่เขาได้เลยนะ S นี่ถือว่าตึงนะครับ ตึงพอสมควรเลย เพราะว่า damage แรงแล้วมีล้างสีนะครับ แต่ว่าการ cover change น้อยไปนิดนึงเท่านั้นเองนะ ถัดมานะครับผม โอ้โห ตัวใหม่สี่ตัวนี้แล้วนะฮะ สี่ตัวใหม่เนี่ยผมเรียกได้ว่าเก่งทุกตัวเลยนะครับ Sparking ตัวนี้แม่งก็เก่งแล้วนะ Legendary Gohan เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอ่าถูกแล้ว Legendary Ultimate นะครับ เก่งมาก เก่งจนแบบ โอ้โห ไม่รู้ว่าใช้คำไหนมาแบบหาข้อเสียให้มันนะครับว่า เอ้ย มึงไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอวะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดในใจนะครับ นอกจากฝีมือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วมันมีจุดอ่อนบ้างไหม ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นจุดอ่อนแม่งนะ แม่งตึงมาก ตึงแบบคล้ายๆ feel สิบเจ็ด ตอนแม่งมาแรกๆเลย แต่อันนี้แม่งตึงแบบแม่งไม่ตายอ่ะ ไม่ตายสักทีจริงๆนะครับ คือ ultimate ไปแม่งยกเลิก buff แม่งการ์ดฟ้าไปแม่งยกเลิก buff แม่ง Rising ไปแม่งยกเลิก buff แม่งรีเลือด แม่งกด ultimate แม่งลบเกณฑ์หลบ โอ้โห แม่งกด main แม่งได้เกณฑ์หลบนะครับ แม่งตึงมากจริงๆนะฮะ การ์ดฟ้าแม่ง ultimate แม่งมีหมดเลยนะฮะ ลบล้างเลือดเด้งเนี่ยตายเรียบนะครับ ตายหมด map เลยนะ ยิงโหดมากๆ แอนิเมชันไม่น่ากากนะมึงเนี่ยตัวละครถัดมาจอมันบูนะครับ จอมันบูเนี่ยผมเห็นเรื่องการเด้งเลือดเนี่ยสำคัญนะ ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เน้นถึกแล้วก็เน้นเด้งเลือดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะให้ไป S เนาะ แล้วก็ damage มันค่อนข้างใช้ได้เลยที่ผมไปลองสู้มาแล้วนะครับ มาโงกุนก๊อตนะผมให้ meta อยู่แล้วนะครับ ตัวละครใหม่ที่มีความสามารถที่ผมไม่แย้งเลยนะฮะว่าพี่แกกากตรงไหนนะครับ การ์ดเขียวรีเกนหลบได้เนาะ ต่อยไพ่ combo ยาวนะครับ การ์ดฟ้าล้างสีเนาะ ultimate แรงนะครับ อ่า จบเกมง่ายมากๆ แถมมี Endurance นะครับ ทั้งคู่เลยทั้งฮังทั้งไอ้เจ้าโกกอตเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคืออันนี้ไม่มียกเลิก buff เหมือนไอ้เจ้าฮังนั่นเองนะ สามารถโดนลบล้างได้นี่นะครับ ตัวสุดท้ายบีลุสนะครับบีลุสเนี่ยผมก็ต้องให้ S tier อยู่แล้วนะฮะ หลังจากที่มีแล้วแล้วก็ลองเล่นแล้วนะครับ ก็ damage รุนแรงเนาะ อะไรมันทำ combo ง่ายแถมเป็นการ์ดเขียวระเบิดพลังด้วยนะฮะ เป็น Sparking ที่มีการ์ดเขียวระเบิดพลังแถมมี Endurance Nullify ให้ด้วยนะครับ Very good มากๆ แต่ก็นะฮะ ด้วยความที่ว่าเป็น Sparking นะครับ มันก็ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของ Sparking แต่ทำอะไรมากไม่ได้นักนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น Z เนี่ยมันจะแบบออกหน้าออกตามากเกินไปนะ เพราะงั้นผมจะแปะไว้ S กันนะครับ แต่ว่าเก่งนะ เก่งจริงๆนะครับ ก็จบแล้วสำหรับ tier list ในวันนี้นั่นเองนะฮะ มา recap กันหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมให้เพราะว่ามัน support ทีมซุนแฟมได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน support ทีมซุนแฟมรับ Rising นะ อันนี้ support ของ Lineage of Evil นะครับ อันนี้ support Movie เนาะ เป็นตัวตัดคีย์ฝั่งตรงข้าม drop ไพ่เขานะ ไอ้เจ้าซามัสเหมือนกันนะฮะ เป็นการ drop คีย์ตัดไพ่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าเป็นทีม God อันนี้เป็นทีม Universe Left นั่นเองนะฮะ อันนี้คือสามารถใช้รับ Rising เนาะ อ่า Cover Change ทำ damage ยาวอะไรได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ พิกโกโลคล้ายๆโกฮังสีเขียวนะครับ สามารถรับ Rising ได้นะครับ รีเลือดได้เพื่อนเนาะ แล้วก็ร่างสองมีตัด combo ไอ้เจ้าคุณเด็กนะครับ รับ Rising อะไรได้นะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขา Rising อะไรมาเนาะ มันก็สามารถรับได้เพราะว่ามียกเลิก buff นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันยกเลิก Rising ด้วยไหมนะ แต่ว่า Ultimate เนี่ยยกเลิกแน่นอนนะ ในส่วนของเจ้าป่าเบนะฮะ อุ้มลูกนะฮะ ตัวนี้คือตัวตัดคีฝั่งตรงข้ามนะครับ เหมือนกอคีเลยเนี่ยไว้เล่นกับทีม จี ที ไม่ก็ทีมไฮบริดหรือว่าทีมของไอ้นี่ก็ได้นะครับ Beta Family เนาะไอโอชินนะฮะ ตะวันออกนะฮะ ตัวนี้ ตัวละครนี้ผมมองว่าค่อนข้างป่วนนะฮะ ต่อให้ไม่ตัดคีไม่ตัดอะไรเนี่ย แต่ว่ามันตัดไพ่ค่อนข้างเยอะมากๆเนาะ แถมเวลามันกดหมัดหรือ blast เนี่ย ไม่เรียกว่ามันล็อกไพ่ทั้งมือเราเลยนะครับ ถือว่าน่ารำคาญพอสมควร มา recap meta นะครับ ยู แอล นะฮะ โกงไปแล้วนะครับ ล็อกตายหนึ่งตัว สิบเจ็ด นะฮะ combo ไม่จบไม่สิ้นนะครับ โกลเด้นฟรีนะฮะ ตายร่างแรกไปเนี่ยกลับมาร่างสองได้นะ แถม damage ทิ้งไว้ก่อนตายแรงมากๆ ทั้งบีดนะครับ ยืดหยุ่นเนาะ แต่ว่า patch นี้มีข้อเสียตรงที่ว่ามันมีตัวเคาน์เตอร์เยอะอะแค่นั้นเลยนะฮะ มันใช้การ์ดพวกหมัดกับการ์ดฟ้าเนี่ยลำบากนั่นเองนะ อัลต้าโกฮังนะมีทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้น cancel buff นั่นเองนะ damage นะครับ การ์ดเขียวนะ เคาน์เตอร์ การ์ดฟ้าแรงไปหมดนะครับเวจิโต้นะฮะ โดดเด่นเรื่องที่ win Rising ได้อย่าง easy เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือโดนยกเลิกเจ้า R buff Nullify Endurance ได้นะครับ อาจจะชนพวกเนี่ยทางขั้นสองไม่ตายในบางครั้งอะเนาะโกจิต้านะครับ อ่า ข้อดีเยอะมากๆเลย ร่างแรกเนี่ย combo ยาวนะฮะ รีเลือดง่าย damage แรงนะครับ แต่พอแปลงร่างมาแล้วในข้อเสียคือ combo สั้นมากๆเนาะ แต่ว่าแลกมาด้วย damage ที่มหาศาลนั่นเองนะครับ ในส่วนของอัลต้าโกฮังนะฮะ ไม่มีข้อเสียนะครับ เก่งทุกอย่างนะฮะ ตัวแม่งเพิ่งมานะ เก่งชิบหายเลยนะครับ damage แรงนะครับ ใบเดียวเนี่ยฮังสองผมตายเลยนะครับ กดอะไรใส่มันมันมียกเลิก buff หมดนะครับ ไม่ต้องฆ่ามันแถมมี Endurance ด้วยนะ เล่นสบายนะครับ ultimate ลบเกตหลบนะ โอ้ ได้เกตหลบคืนอีกมันอะเรียกได้ว่าตัวมันนี่คือ very good ของจริงเลยโกกอนนะครับผม damage แรงมีล้างสีเนาะมีการ cover change มีการเขียวระเบิดพลังนะครับ ultimate Nullify Endurance นะฮะมีเหมือนกันหมดทุกตัวแล้วสมัยนี้นะผมว่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้จริงแล้วก็เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ผมก็จะ recap แค่ support กับ meta พอเนาะไอ้ส่วนพวกนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นตัวละครที่อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับคือหามาเล่นได้หมดเลยถ้าเกิดว่าจะหาตัวละครไหนมาเล่นเนี่ยผมแนะนำตั้งแต่ S ขึ้นไปเนาะ S Z แล้วก็ Meta แล้วก็ Support นั่นเองนะฮะที่เหลือเนี่ยจะออกเป็นแนวตัวละคร buff นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ zenkai ได้เกือบหมดแล้วนะก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นแต่เพียงผู้เดียวนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาระยะหนึ่งนะครับก็เล่นมานานนะฮะเกมเปิดแรกๆเลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยดูไปไว้เป็นไกด์แนวทางพอนะครับไม่ต้องเชื่อผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะทุกคนเนี่ยก็มีแนวทางโดยของตัวเองนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้แต่ว่าคอมเมนต์อย่างแบบว่ามีสติแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นกันด้วยนะครับอย่าคอมเมนต์ด้วยคำหยาบคายแต่อย่างใดนะเพราะงั้นไว้เจอคลิปหน้านะครับแล้วก็สมัครเป็น member ด้วยไปไปเจอกัน